มาเรื่องรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมเป็นยังไง
รูปสามเหลี่ยมมันจะ มีหลายชนิดอ่ะ
มีอยู่สามไหมเหรอ
ก็หลายชนิดอ่ะ
มี ก็คือรูปปิดที่ประกอบด้วยด้านทั้งสามด้าน เป็นรูปปิดที่ประกอบด้วย
ก็คือมันมีสามด้าน
ด้านทั้งสามด้าน แล้วก็ มีมุมภายในทั้งสามมุม ซึ่งมุมที่ทั้งสามมุมเนี่ยพอรวมกันแล้วต้องได้ทั้งหมด180องศา หรือ แล้ว เราเรียกชื่อสามเหลี่ยมตาม ที่เรา ตามจุดของมุมเราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนั้น อย่างเช่น ถ้าเราตั้งมุมนี้เป็นกขคเราก็จะเรียกว่าสามเหลี่ยมกขคหรือว่า ABC ก็สามเหลี่ยม ABC ก็ได้ ชนิดของสามเหลี่ยมก็ จะแบ่งตามลักษณะของมันก็จะมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยก็คือจะมีความยาวด้านทั้งสามด้านเนี่ยเท่ากัน ทั้งสามด้านเลยหนึ่ง ด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามคือเท่ากัน ความยาวด้านทั้งสามด้านเท่ากัน แล้วก็มีมุมเนี่ยทั้งสามมุมเท่ากัน มุม A มุม
B
B มุม C ทุกมุมเนี่ยจะเท่ากันหมดเลย แล้วก็ ทั้งสามมุมเนี่ยก็จะ รวมกันแล้วได้180 องศา
180 องศา
สูตรพื้นที่ของสามเหลี่ยมนี้ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง อย่างฐานเขาให้มาฐานคือด้านนี้ จากจุดนี้ถึงจุดมุมนี้ยาว4เซน ความสูง 3.5 เราก็มาแทนค่าสูตรด้วยเศษ1ส่วน2คูณฐานคือยก4มาใส่ตรงคำว่าฐาน แล้วก็สูง 3.5 เซน เอา 3.5 มาใส่ตรง สูง
อือฮึ
แล้วก็ ต่อมาสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยก็เป็นรูปสามเหลี่ยมที่ยาวเท่ากัน2ด้าน คือด้านประกอบด้านนี้กับด้านนี้
อ๋อก็คือมีแค่สองด้านเท่ากันแต่อีกด้านหนึ่งไม่เท่า
ด้านประกอบอันนี้ด้านประกอบนะอันนี้6 เซน
อือฮึ
อันนี้ก็ต้องเป็น6เซน อันนี้ข้างล่างเป็นฐาน อันนี้คือความสูง มุมภายในทั้ง3มุมรวมกันก็180องศา แล้วก็อย่างเขาให้มาเนี่ยจุดยอดมุมอยู่ที่70องศา ถ้าเราจะ หามุมข้างล่าง2มุมเนี้ยว่าเท่าไหร่ เราก็หาได้ด้วยอะไร เอา100หาได้ด้วยยังไงนะลูก
ด้วยอร่อย
ร้อยอะไร180องศาก็คือสามมุมเนี่ย
อือฮึ
มุมภายในของมันเนี่ยทั้งหมดอะ180องศา มุมภายใน
180 องศา
180องศา 180 องศา เท่ากับ 70 บวก A บวก A สองมุมเนี่ยเราไม่รู้ถูกไหม ก็จะเท่ากับเอาย้ายข้างค่ะ 180 จากบวกกลายเป็นลบนะ ลบ 70 ก็เท่ากับ เท่าไหร่ลูก
ฮะ
ก็เหลือ 100
180 ลบ70ก็เหลือ110
110 ส่วนด้วย AA ก็คือต้องมาหาร 2 ถูกไหม แบ่งให้ A 110 หาร 2 ได้
110หาร2ได้55
55 เพราะมัน 2A 55 A เท่ากับเท่าไหร่ 55 แสดงว่ามุมนี้มีขนาด 55 กับ 55 แล้วเราลองดูซิ 55 บวก 55 เป็น 110 บวก
10
70 เป็น 180 คำตอบคือถูกนะ สูตรของมันก็คือ <coughs> มุม A บวกมุม A เท่ากับ 180 ส่วนสูตรการหาพื้นที่ของมันก็คือ เศษ1ส่วน2เหมือนกัน เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง อันนี้ของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
เหมือนกันเลย
เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ฐานคือ เศษ1ส่วน2คูณฐานคือ4คูณสูงคือ 5.2
5.2
5.2 ทำได้ไหมลูก
ทำได้ครับ ให้แสดงให้ดูไหม
เศษ1ส่วน2ตัดเลย 2 1 2 2 2 4
อันนี้ 2 1 2 2 2 4กลายเป็น2กลายเป็น2แล้วจับ 5.2 คูณ2ก็จะได้เป็น
5.2คูณ2
ก็จะกลายเป็น10ส่วน 4 10.4
4 5 10 นับจุดใส่เท่ากับคำตอบนี้คือ 10.4 ตารางเซนติเมตร ตรสม โอเคนะ ต่อมารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเนี่ย <coughs> ทั้งความยาวทั้ง3ด้านเนี่ยไม่เท่ากันเลย แล้วมุมภายในก็ 180 องศาเหมือนกัน ทีนี้ สูงก็จะเท่ากับที่ตั้งฉากขึ้นมานะ ตั้งฉากท่าไหนก็ได้ ให้มันตั้งฉากก็คือกลายเป็นความสูง ก็คือจะยาวไม่เท่ากัน แล้วมุมภายในก็รวมกันก็ได้ 180 องศา ก็คือเหมือนกัน สูตรการหาพื้นที่ก็เหมือนกันเศษ1ส่วน2คูณฐานแล้วก็คูณสูง ต่อมา อันนี้จบไปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมด้านเท่า ทีนี้ถ้าเขาแบ่งตามขนาดแบ่งตาม เรียกตามลักษณะของมุมล่ะ
เรียกตามลักษณะของมุม
ก็จะมี สามเหลี่ยมมุมแหลม สามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือจะมีมุมทั้ง3มุมเนี่ยเป็นมุมแหลมเลย แล้วก็ สามเหลี่ยมมุมฉากก็จะมีมุมหนึ่งที่เป็นมุมฉาก นะ มุมที่ตั้งฉากคือ 90 องศา แล้วก็จะมีสามเหลี่ยมมุมป้านก็คือมุมที่กางออกเนี่ยมันมากกว่า 90 องศา ทีนี้มารูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมเนี่ย อย่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ความยาวด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แล้วก็มุมตรงข้ามก็ยาวเท่ากัน มุมตรงข้ามนี้ก็ยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่นี่ด้านที่อยู่ติดกันด้านนี้ ทีนี้การหาความยาวรอบรูปก็คือเอาความยาวทุกด้านบวกกันหมดเลย ก็จะได้ความยาวรอบรูป ส่วนการหาพื้นที่ก็คือใช้ด้านคูณด้านแล้วคำตอบเป็นตารางแล้วตามด้วยหน่วยนะ ส่วน สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นไง คือมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเหมือนกัน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามก็คือด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านตรงข้ามก็ขนานกัน ความยาวรอบรูปก็คือเอากว้างบวกยาวแล้วก็คูณ2ก็จะได้เท่ากับความยาวรอบรูป แล้วก็สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือด้านกว้างคูณด้านยาวแล้วก็ตอบเป็นตาราง แล้วก็ตามด้วยหน่วยเนาะ แล้วก็ต่อมา รูปอะไร สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
สี่เหลี่ยมหลงเปียกปูนงั้นเหรอ
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นไง ด้านทุกด้านยาวเท่ากันลักษณะจะเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่า
เท่ากันเหรอ
ด้านความยาวด้าน ทุกด้านจะยาวเท่ากัน แล้วก็ด้านตรงข้ามก็ยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกันก็จะยาวเท่ากันสองคู่ ด้านนี้ติดกัน ด้านนี้ติดกัน ด้านตรงข้ามขนานกัน ด้านตรงข้ามก็ขนานกันด้วย แต่มุมของเขาอะไม่เป็นมุมฉากแค่นั้นเอง สูตรความยาวรอบรูปของขนมเปียกปูนก็คือด้าน คูณ4ก็จะได้ความยาวรอบรูป สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือความสูงคูณความยาวของฐาน
ฐาน
หรืออีกสูตรหนึ่งก็คือเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของ
เส้นทะแยงมุม
เส้นทแยงมุม อย่างสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าฐานอย่างฐานเขาให้กำหนดให้มาเท่าไหร่
ฐานกำหนดให้
หน่วยเอาเท่าไหร่
เอา5
เอา5ส่วนสูงกำหนดให้เท่าไหร่ดี
10
สูง10เลยเหรอ ไม่น่าถึง10อ่ะแม่ให้4นะ4เซนติเมตร ก็คือความสูงคือจากที่ตั้งฉากนะ
ก็ไม่ทำความ
แล้วเสร็จแล้วความสูงคูณความยาวฐาน ความยาวฐานคือ5สูงคือ4อ่ะ4คูณ5ได้เท่ากับ
20
20ใส่ตารางเซนติเมตรเข้าไป ก็คือความสูงนี้ก็ต้องวัด ให้เป็นมุมตั้งฉากนะ ต่อมา ด้าน ต่อมาสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนานลักษณะก็จะเหมือน สี่เหลี่ยมขนม เปียกปูน เอ้ยไม่ใช่ สี่เหลี่ยมพื้นผ้า แต่จะโย้หน่อย มุมไม่เป็นมุมฉาก
ไหนอะ
ด้านตรงข้ามขนานกัน เห็นไหมด้านตรงข้ามขนาน
อ๋อมันจะเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่มันแค่โย
ใช่ แต่มันจะโย้ไม่อยู่ที่ 90 องศา
มันแค่เอียง
ส่วนความยาวรอบรูปก็คือกว้างบวกยาวคูณ2เหมือนเดิม สูตรการหาพื้นที่ของ สี่เหลี่ยมขนม เปียกปูนกับสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกันเลย ก็คือความสูงคูณความยาวของฐาน
ฐาน
อันนี้สี่เหลี่ยมคางหมู ลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนี่ จะ มีขนานกัน1คู่ มีความยาว ตรงข้ามเนี่ยขนานกัน1คู่ สูตรสี่เหลี่ยมพื้นที่คางหมูคือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน
อือฮึ
ทีนี้ของ สี่เหลี่ยมรูปว่าวด้านที่อยู่ติดกันจะยาวเท่ากัน2คู่ คือด้านนี้1คู่ ด้านนี้1คู่กลายเป็น2คู่ ส่วนสูตร การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็เศษ1ส่วน2คูณด้วยผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมคือเส้น
อืม
ด้านในนะ
อือฮึ
ก็คือเส้นทแยงมุมคือตรงนี้ ตัวนี้คือเส้นทแยงมุม นี่ เส้นทแยงมุม ก็ต่อมา วงกลม วงกลม วงกลมนี้ก็จะมีเส้นรอบวง จากแล้วก็จะมีจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางแล้วก็ เส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือจาก จุดเส้นรอบวงเนี่ยลากผ่านลงมาที่จุด กึ่งกลางแล้วก็ลากผ่านมาจนถึงเส้นรอบวงอีกข้างหนึ่ง ส่วนเส้นรัศมีก็จากจุดศูนย์กลางไปถึงเส้นจนถึงเส้นรอบวงเราเรียกว่าเส้นรัศมี แล้วก็เส้นที่ไม่ผ่านจุดศูนย์กลางจากเส้นรอบวงมาถึงเส้นรอบวงนี้โดยไม่ผ่าน จุดศูนย์กลางเรียกว่าเส้นคอร์ด ส่วนสูตรการหาพื้นที่ ของ ความยาวรอบรูปของวงกลมก็คือ2พาย r r คือรัศมี
อืม
พายคือเขาจะให้ค่าประมาณมาว่าพายเนี่ย22ส่วน7หรือ 3.14 ที่ต้องจำไว้นะ สูตรความยาวรอบรูปก็คือ2คูณพายแล้วก็คูณ r ส่วนสูตรพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลมก็จะเท่ากับพาย r ยกกำลัง2 r ยกกำลัง2ก็คือ คูณกัน2ครั้ง
อือฮึ
ความยาวของรัศมีคูณกัน2ครั้ง แล้วก็ส่วนรูปครึ่งวงกลมเนี่ย ของเราอาจจะต้องใช้เศษ1ส่วน2เข้ามา เศษ1ส่วน2 เศษ1ส่วน2พาย r ยกกำลังสอง ถ้าเป็นครึ่งวงกลมนะ ก็หาตามปกติเหมือนคูณหารปกติ แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าในโจทย์เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือเขาจะให้หาพื้นที่แรงเงา แล้วก็มีวงกลมอยู่ข้างใน ถ้าการหาพื้นที่เนี่ยเราอาจจะต้อง เขาไม่กำหนดอะไรให้มาเลยกำหนดให้แค่รัศมีมา3ถ้ากำหนดว่ารัศมีให้มาแค่3เราจะรู้ได้ยังไงว่าสี่เหลี่ยมนี้ยาวเท่าไหร่ หนูก็เอา เส้นจากเส้นรัศมีข้างเนี้ย คือ3ด้านนี้ก็ต้อง3เราต้องหาเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางก็กลายเป็น3บวก3เป็น6
อืมฮึ
ตัวนี้นะ ไม่ตรง จุดศูนย์กลางอันนี้3แล้วข้างนี้ก็มา3ก็จะเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางคือ6ดังนั้นในตรงนี้ก็น่าจะ6ตรงนี้ก็6เพราะว่าวงกลมมันต้องเท่ากันถูกไหม ทีนี้ สี่เหลี่ยมเนี่ยน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะว่าอันนี้ก็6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 ถ้าเป็นพื้นที่คือด้านคูณด้าน ด้านคูณด้านเท่ากับ6คูณ6เท่ากับเท่าไหร่36
6636
ตารางซม แล้วพอได้36ปั๊บเราต้องมาหาพื้นที่ วงกลมพื้นที่วงกลมคือ 2พาย r กำลังสองนะ
อืม
r กำลังสอง เส้นรัศมีเขาให้มา3ก็จะเท่ากับพายนี้เราใช้ เท่าไหร่ดี22ส่วน7ไปเลยง่ายดีเนาะ
อืม
คูณด้วย3คูณ3ได้เท่าไหร่ลูก3 3 9
3 2 9เป็น9 9
9คูณ22 9 2 18ทด1 9 2 18เป็น19 198 198ส่วน7ก็เอาไปหาร7 198หาร7ได้เท่าไหร่
7 2 14 9ลบ4เหลือ5 8 7 5 3 5 7 6 7 7 4 9 7 8 56
ได้อะไร
28 จุด 28 จุด
18จุดเท่าไหร่
28.2เท่าไหร่นะ
ค่าประมาณ1 9
ได้เท่าไหร่
28.2แม่เอาทศนิยม2ตำแหน่งเพราะมันได้ มันหารแล้วมันได้ 28.285 เอา2ตำแหน่ง เป็น 28 ปัดที่ หลักส่วนร้อย
อือฮึ
เป็นเท่ากับ 28.29 28.29 จากนั้นเราก็เอา 36 เนี่ย เราก็จะรู้พื้นที่ที่แรงเงาแล้ว เราก็เอา 36 ลบด้วย 28.29 ก็จะได้พื้นที่ที่เหลือ 36 ลบ 28.29 ก็จะเท่ากับพื้นที่ที่แรงเงา 7.71 ตารางซม โอเคนะ
ตลสม
ตารางเซนติเมตร ย่อแม่เขียนย่อ โอเคนะ เรื่องวงกลมจดไปเนาะ